เอานะครับ ที่เราเห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับ คือนวัตกรรมใหม่ เป็นนวัตกรรมพลังงานทางเลือก ที่คุณต้องใช้ นะครับ ตัวเตานะครับ ดูรูปลักษณ์ของมันตัวเตา การใช้งานของมันนะครับ ใช้แกลบเพียง นี่นะครับ ใช้แกลบเป็นเชื้อเพลิงนะครับ 1.2 กิโลใช้งานได้ 40-50 นาที แกลบแค่นี้นะครับ สามารถประหยัดพลังงานได้ ประหยัดกว่า LPG อีก นะครับ ต่อไป เราจะสาธิตในการจุดเตานะครับ ตัวเตาตัวนี้ นี่นะครับ ประกอบไปด้วยหัวเตานะครับ หัวเตา แล้วก็ นี่นะครับ กระบอกเตา แล้วก็ตัวเตา
เหมือนมากเลยหน้าดำดำ
แล้วก็มีแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ
คิวหน้าดำ
มาดูวิธีการใช้เตาตัวนี้นะครับ
จะคิ้ว
ขั้นแรกนะครับ
ไม่เคย
เติมแกลบลงไปในกระบอกครับ
ยังเห็นขี้มูกอยู่ตรง
เติมลงไปในกระบอกนะครับ ครับ เติมลงไปเสร็จแล้วนะครับ นำกระบอกลงมาใส่กับตัวเตา นะครับ โอเคนะครับ
แล้วก็จุดไฟ
วิธีการจุดไฟนะครับ ให้เปิดสวิตช์ขึ้นมานะครับ เปิดสวิตช์ขึ้นมาโดยใช้แบตเตอรี่ 12 โวลต์
จีกระดาษน้อยๆ
นะครับ นี่นะครับ ว่าเราประหยัดหรือไม่ประหยัดนะครับ กระดาษ A4 ฉีกมาแค่ครึ่งแผ่นนะครับ